ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม แหมแล้วก็อยู่กันในเกม Nikke อีกแล้วนะครับผมในเรื่องในด่านหน้าอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้ก็คือ ชื่อชื่อตอนก็คือ ช่างปรุงน้ำหอมดอกไม้นี่นะครับผมแหมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม นี่สวิตตี้นายมาได้จังหวะพอดีเลยละ อืมเสียงอะไรนะผม เออรูปี้กด กดขวดใบเล็ก อืมฉีดออกมาเป็นละอองใส่กระดาษแผ่น อ่าแผ่นบางยาวแล้วก็ส่งให้ฉัน ลองดมดูนะ แล้วก็บอกได้ว่าเป็นไง อืมมันก็หอมดีนะเออน้ำหอมก็ต้องหอมเลยครับ แหมพูดให้มันละเอียดหน่อยสิเฮ้ย อืมแบบว่าเป็นกลิ่นยังไงน่ะ เออก็อืมหอมมากไง หอมมากนะมั้ง โอ้ยไม่ไหวแบบนี้ใช้ไม่ได้ ขอโทษค่ะคุณผู้หญิงตรงนั้นน่ะ กลิ่นเนี่ยต้องเอาคุณแน่เลย อย่าลองฉีดหน่อยไหมคะ เดี๋ยวนะ เหมือนเคยทำแบบนี้ มาก่อนเลยฮะ ศึกเดจาวูชอบกล เอ่อใครเก็ตตรงนี้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันผมมันคืออะไร หรือมันเป็นฉากในอีเวนต์ไหนหรือยังไงไม่เข้าใจนะผมไหม หืมคุณพูดชัดเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณดอกไม้ อืมว่าไง สวัสดีค่ะคุณ เนี่ย เหลียง เหลียงเกี้ยวหรือเปล่า เหลียงเขี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคน่าจะเหลียงเขี้ยวนะผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเลี่ยงเขี้ยวนะอืมประมาณนั้น นึกออกแล้วล่ะ เธอคนที่คราวก่อนเรียกฉันว่า เออโอ้ยทำไมต้องเรียกอย่างนี้ด้วย <laughs> เหลียงเหลียงเขี้ยวนี่เอง อืมฉันฟอร่า จากทีมสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ สวนพฤกษศาสตร์ งั้นเธอก็ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับดอกไม้เยอะเลยสินะ อืมค่ะก็พอรู้อยู่บ้างนั่นแหละค่ะ อยากถามอะไรฉันหรือเปล่าคะเนี่ยอยากสิ อืมที่โรเซ่น่ะกำลังพัฒนาน้ำหอมกลิ่นใหม่อยู่อ่าฮะ ไอธีมที่เราตั้งไว้คราวนี้ก็คือดอกไม้แสนสดชื่นน่ะอืม ดอกไม้แสนสดชื่นสดชื่นเหรอคะ อืมมันก็น่าสนใจดีนะคะเนี่ย ใช่ไหมได้ <laughs> เอาละ ลองดมดูสิกลิ่นนี้ใช้ได้ไหม อยากฟังความเห็นของเธอหน่อยนะ อืมเพราะล่าสุดกลิ่นน้ำหอมเข้าไปเต็มปอด อืมนั่นนิ้วนานแล้วก็ตั้งสมาธิ อืม ใช้กุหลาบเป็นกลิ่นพื้นฐานสินะคะ อืมใช่แล้วล่ะ ฉันใส่ดอกกุหลาบเข้าไปด้วย เพิ่มกลิ่นความหอมแต่ก็ไม่ฉุนเกิน อืม มันก็ได้ตามที่คุณออกมา อย่างที่ตั้งใจไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าจะให้เลือก อะไรสักอย่างที่ควรปรับแก้แล้วก็ ฉันคิดว่า เอ่อกลิ่นฟรีเซียนะมันโดดเด่นเกินไปหน่อยค่ะ ตายละจริงเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าไม่แค่ดอกกุหลาบอ่าแค่กุหลาบ อาจจะพื้นๆไปหน่อยนะ ก็เลยใส่ฟรีเซียเข้าไปนิดนึง ไม่ work เหรอ อืม มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะคะ แค่ว่าฟรีเซียนะมันบดบังกลิ่นอื่นกลิ่นอื่นๆมากเกินไปหน่อยค่ะ อ๋อ ถ้าอยากเติมอะไรก็ช่วย ที่ช่วยเสริมกุหลาบได้แล้วก็ ลองเป็น อืม ลองเป็นเจอเจอเดเนียมไหมล่ะคะ ไม่รู้จักครับผม อ่าพื้นฐานกลิ่นนะมันใกล้เคียงกันมากกว่าด้วยค่ะ อืม ผมไม่ใช่ ผมไม่ค่อยสนใจพวกน้ำหอมนะครับผมไม่รู้จักเหมือนกัน อืม โอเค ได้เลย แล้วมันสะกดยังไงล่ะ เอ่อ อืม <laughs> ผมขอไม่สะกดแล้วกันนะ เพราะมันคนละภาษากันครับ ผมไม่รู้เขาว่าต้นฉบับเขาสะกดเป็นภาษา ภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลีผมไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยเออตามนี้แหละค่ะสะกดอย่างนี้แหละค่ะ อืม โอเค เยี่ยมเข้าใจแล้วแหละ งั้นกลิ่นนี้ล่ะ อืม เป็นลาเวนเดอร์ผสมกับ อืม ไฮยา ไฮยาซินสินะคะ อือฮึ ก็ตามนั้นเลยแหละ ที่แรกว่าจะให้ลาเวนเดอร์นำ แต่ฉันคิดว่าผสมกันแบบนี้นะ ถึงจะแปลกแต่กลิ่นก็ออกมาเข้ากันได้ดี อืม กลิ่นมันต่างกันมากเลย ฉันว่าไม่น่าเข้ากันได้สักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะสำหรับน้ำหอมที่มีลาเวนเดอร์เป็นกลิ่นพื้นฐานนะ อืม งั้นเธอว่าอะไรที่จะเหมาะสมล่ะ อืม โรสแมรี่ไม่ก็เปปเปอร์มินต์น่าจะดีกว่าค่ะ อืม เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะผม เป็นสมุนไพรตระกูลเดียวกัน และก็น่าจะใช้ อ่า ให้ความรู้สึกที่สดชื่นแล้วก็ช่วยเสริมลาเวนเดอร์ได้เป็นอย่างดีด้วยล่ะค่ะ อืม ได้เลย เธอนี่สุดยอดชะมัดเลย ฟอร่า อืม ดมทีเดียวก็รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แถมยังบอกได้ว่า อ่า ต้องผสมอะไรถึงจะ ถึงจะปังอีกด้วย ก็เป็นเรื่องปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นอย่างนี้แล้วผม อืม เหมือนที่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ถ้าคนทำกับข้าวบ่อยๆแล้วกันนะ ขอเปรียบเทียบอย่างนี้เนาะ ถ้าคนทำกับข้าวบ่อยๆนะเขาจะรู้ สมมติทำน้ำซุปมาเนี่ย เขาจะชิมแค่น้ำซุปเขาก็จะรู้เลยนะว่าซุปเนี้ยเราใส่อะไรบ้าง อืม อย่างสมมติเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งมา สั่งร้านก๋วยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย เราชิมน้ำซุปไปเนี่ย อืม ผม ผม อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมก็พอจะรู้เลยครับว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่หัวหอม ใส่ อืม อะไรพวกเนี้ย ใส่ซี่โครงหมู ซี่โครง ซี่โครงไก่ ผมพอจะเดาออกได้เลยนะครับผม ผมไม่ได้กินขนาดนั้นแต่ผม ผม ผมก็พอจะรู้นะผมว่า ผมก็เป็นคนที่ทำอาหารระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำเก่งแต่ก็ทำ ทำได้นะผม แหม พูดเยอะแล้วนะ ไปดูกันต่อดีกว่า อืม อาจจะเป็นเพราะว่าฉันใช้เวลาอยู่กับดอกไม้และกลิ่นหอมเหล่านั้นตลอดเวลานะคะ อืม ก็ใช่นะผม อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ ก็รู้สึกว่ากินแบบไหนนะจะเข้ากันได้ดีกว่าค่ะ หรืออันไหนที่ขัดกันเอง อืม โอเค งั้นต่อไปก็ เออโถยอะไรอะ ฉันเอาน้ำหอมตัวอย่างมาแค่สองขวด อ่า สองต้นแบบก็ได้ นี่ฟอร่า เราไปคุยกันต่อที่อื่นได้ไหมอะ ฉันอยากฟังความแนะนำ อ่า เรื่องน้ำหอมจากเธออีกนะ นะ ฉันจ่ายค่าตอบแทนให้งามๆเลย อืม ถ้าคนออกไปด้วยแล้วก็ ฉันจะไปก็ได้ล่ะ อ้าว แล้วมันเกี่ยวกับฉันนะ <laughs> อ้าว แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะ <laughs> นั่นน่ะสิ อืม ฉันอะชอบกลิ่นของคุณในวันนี้เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ อ้าว แหม เธอนี่ เธอนี่เป็นหมายังไงดมกลิ่นฉันเนี่ย แซวแซวหนู ยายดมใกล้ๆ ให้ชื่นใจอีกเยอะๆเลยล่ะค่ะ <laughs> อื้อหือ นี่สวีตี้ มาด้วยกันหน่อยเถอะนะ ฉันน่าจ่ายให้นายด้วยเหมือนกันแหละ โอเคแล้ว อืม อ่ะ ไปก็ไป สุดท้ายแล้วนะ ฉันก็ต้องตามรูปี้กับฟอร่าไป อืม ลองดูน้ำหอมสารพัดแบบ ออกความเห็นให้ ให้กับแต่ละกลิ่น จมูกฉันนะเริ่มจะตันไปหมดแล้ว จนกว่าจะแอบหนีออกมาได้ อืม ก็แทบจะกลิ่นอะไรไม่ออกแล้วล่ะ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติเนอะถ้าดม ถ้าดมมากเกินไปก็จะเป็นอย่างนี้นะผม อืม นั่นแหละ มา ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้นะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ